กลับมาในช่วงนี้นะครับมาดูนะครับคดีทำร้ายร่างกายคุณราเมศรัตนชเวงนะครับซึ่งเป็น มือกฎหมายของทางพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะถึงกรณีที่ท่านอดุลแสงสิงแก้วบอกว่าจะสามารถรู้ตัวคนร้ายนะครับได้ภายใน สองถึงสาม วันก็ขอบคุณนะครับพลตำรวจเอกอดุลที่ดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดีถ้าสามารถดำเนินการได้ก็จะแก้ปัญหาและปรามไม่ให้ปัญหานั้นรุนแรงลุกลามต่อไปนะครับส่วนกรณีที่คุณเฉลิมออกมาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็บอกให้ผบตรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานดีกว่าไหมเพราะถ้าทำงานตามรองนายกรัฐมนตรีอาจจะมีปัญหา
อืม ครับ
ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจว่าจะยอมให้รองนายกชี้นำการทำงานหรือไม่เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่มีข้อสรุปก็ต้องมีเหตุผลพยานหลักฐานมาแสดงถ้าไม่เป็นไปตามความจริงก็จะเห็นเอง
อืม
นะครับแล้วก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับกรณีที่ เอ่อเกิดขึ้นกับทางด้านของคุณราเมศนะครับ
อืม
ทางคุณอภิสิทธิ์ก็ชมตำรวจนะครับว่าในระยะหลังเนี่ยตำรวจก็พยายามจะ เอ่อเป็นมืออาชีพดูแลเรื่องนี้นะครับอย่างวันที่พรรคไปจัดเวทีผ่าความจริงที่ปทุมธานีก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็คาดหวังความเป็นมืออาชีพจากตำรวจและทุกฝ่ายโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับนี่นะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันนั้นวันนี้ทางด้านตำรวจเชิญคุณอี้แทนคุณนะครับไปสอบถามข้อมูลนะครับเพราะว่าคุณอี้นั้นก็ เอ่อเป็นผู้ที่ไปดูที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ คุณอี้ก็พูดถึง หลายๆเรื่องนะฮะก็ใกล้ชิดเหตุการณ์พอสมควรนะครับลองฟังเสียงของคุณอี้แทนคุณในช่วงนี้นะครับ
อืม
ว่าคุย ประเด็นส่วนตัวนี่ผมคุยกับญาติทุกคนยืนยันว่าคิดไม่ออกเลยนะครับแต่ก็ไม่ตัดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการไขว้เขวในการสืบสวนสอบสวนหรือว่าเป็นการมุ่งประเด็นไปเรื่องการเมืองอย่างเดียวก็ก็ไม่ตัดแต่ว่าเพราะว่าคุยกับญาติเขาบอกว่าเราไม่เป็นคนใจเย็นเรื่องจะไปขับรถปาดหน้ากับใครไปมีผลประโยชน์ไปขัดแย้งผลประโยชน์ใครเนี่ยคงจะยากเพราะเวลาทำงานเนี่ยถึงแม้ว่าทนายจะต้องเกี่ยวข้องกับคดีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีที่ ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยฮะคุณราเมศจะมุ่งคดีทำงานคดีเกี่ยวกับทางพรรคตั้งแต่เกี่ยวข้องกับทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็มา ดี เอส ไอ นะครับที่ผมเพิ่งคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งร่วมทีมด้วยเนี่ยก็บอกว่า บอกว่ามีความมีมีความโดดเด่นของคุณราเมศในยุคช่วงหลังๆเนี่ยคือที่มันเด่นชัดมากว่ามีความทะเลาะขัดแย้งคือออกสื่อบ่อยหลังๆเมื่อก่อนคุณราเมศก็จะดูบุคลิกก็จะเป็นคนที่เงียบๆเรียบร้อยไม่ค่อยที่จะทะเลาะแบบขัดแย้งกับใครหรือว่าไม่ไม่หุนหันพลันแล่นแต่ว่าทำงานจริงนะครับทุกรายละเอียดทุกข้อมูลทุกหลักฐานทุกข้อกฎหมายเนี่ยชัดเจน เพราะนั้นคนที่ถ้าถ้าถามผมว่าผมวิเคราะห์ไปทางไหนซึ่งผมก็จะพูดอย่างนี้กับตำรวจด้วยคือว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นกองเชียร์บรรดาผู้สนับสนุน ของของผู้ที่ เสียผลประโยชน์หรือว่าขัดแย้ง
เออ
อืม
นะฮะหมั่นไส้นะครับเป็นไปได้อาจจะมีคนหมั่นไส้แทนนาย
ครับ
ซึ่งเมื่อทำกับนายราเมศไปแล้วก็คงจะพอปรามให้คดีอาจจะหยุดได้
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งคุณอี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองมากกว่านะครับแล้วก็บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าก็เคยร้อง
อืม
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับเรื่องจริยธรรมเคยมีปากเสียงกับนายตำรวจยศนายพันของ ดี เอส ไอ มีปากเสียงโต้แย้งกันเลยนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีลูกกระจอกบางคนนะฮะ
อืม
หมั่นไส้คุณราเมศแล้วก็ทำแทนนาย
อ๋อ
นี่นะฮะ
เออเออ
ซึ่งทางตำรวจนะครับวันนี้ทางตำรวจก็พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะท่านรองผบชนนะครับพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพินโยก็บอกนะครับว่า ก็ตั้งไว้ทั้งสองประเด็นครับทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็พยายามตรวจสอบปากคำพยานซึ่งเป็นยามของคอนโดให้ได้รูปพรรณสันฐานของคนร้ายทั้งสองคนให้มากที่สุดนะครับแต่ก็ดูจากรูปการแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากเรื่องของความโกรธแค้นส่วนตัว
ครับ
เพราะกรณีของเอาเหล็กฟาดแล้วก็อีกคนนึงก็กระทืบกระทืบเตะ
อืม
มันเหมือนกับมันแค้นส่วนตัว
อืม
ลักษณะแบบนี้
อืมอืม
นะฮะ นี่นะฮะก็ทางตำรวจก็ก็พยายามจะสะสางให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ เอานี่มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการปรับโครงสร้างภาษีกันเยอะเลยนะฮะทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งภาษีรถยนต์รถ
ครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ วันนี้ใน Facebook ของ อดีตรัฐมนตรีคลังนะครับคุณกรณ์จาติกวณิชนะฮะได้มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเอาไว้นะครับนี่นะฮะก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้สามข้อนะฮะหนึ่งก็คือเมื่อรายได้ของรัฐลดลง แต่รัฐยังเพิ่มการใช้จ่ายทุกปีแล้วจะมีรายได้มาจากแหล่งไหนแทนนะฮะ สองก็คือถ้าคำตอบก็คือไม่มีแหล่งรายได้ใหม่ก็หมายความว่ารัฐก็ต้องกู้ยืมเพิ่มเติมใช่หรือไม่จะมีผล กับประเทศอย่างไรนะครับ สามในการปรับโครงสร้างภาษีรัฐลดภาระให้กับผู้มีรายได้ต่ำนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่ในกรณีนี้รัฐได้ลดอัตราภาษีให้กับผู้มีเงินเดือนสูงสุดในประเทศด้วยถ้านับเป็นเม็ดเงินกลุ่มที่รวยที่สุดก็จะได้ประโยชน์มากที่สุดและในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ที่มีความเหลื่อมล้ำกันมากขึ้นเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่นะโครงสร้างภาษีใหม่เราก็คงจะทราบนะครับว่ารายได้ต่ำๆเนี่ย จ่ายภาษีลดลงอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่ว่ารายได้สูงสุดก็คือสี่ล้านขึ้นไปก็ลดจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีข้อแนะนำจากคุณกรณ์สามข้อเหมือนกันนะฮะ บอกว่าข้อแรกนะฮะเมื่อลดภาษีกำไรนิติบุคคลแล้วและลดภาษีให้ผู้มีรายได้สูงอีกรัฐบาลควรต้องผลักดันภาษีที่ดินและทรัพย์สินสักทีร่างกฎหมายฉบับนี้พร้อมอยู่แล้วสามารถเดินหน้าได้เลยนะครับสองปีนี้รายได้รัฐก็ต่ำกว่าเป้า ในขณะที่การใช้จ่ายโครงการประชานิยมทะลุเป้าเกือบทุกโครงการหนี้สาธารณะจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรัฐบาลควรต้องปรับลดค่าใช้จ่ายให้งบประมาณมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น สามนะครับขอเตือนให้รัฐบาลให้ความสนใจกับคนที่ยากจนที่สุด
อืม
เพราะสถิติล่าสุดชี้ให้เห็นว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนมีภาระชำระหนี้สินเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คิดง่ายๆก็คือถ้าเขามีเงินหนึ่งร้อยบาทถูกหักออกไปแล้วห้าสิบสองบาทเหลือใช้สี่สิบแปดบาท
ครับ
ก็แสดงว่าหนี้เพิ่มขึ้น ชักหน้าไม่ถึงหลัง จะเป็นปัญหาหนักก็คือว่าส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้เป็นผู้ที่กู้จากสถาบันการเงินไม่ได้ต้องไปกู้ยืมนอกระบบนี่นะฮะจ่ายดอกเบี้ยปีละเป็นพันเปอร์เซ็นต์ก็มี ฉะนั้นก็อยากจะให้ คุณกรณ์ทิ้งท้ายไว้ว่าดูแลให้ทั่วถึงด้วยนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตการปรับโครงสร้างภาษีนะฮะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ที่ศาลอาญารัชดานะครับ ก็ได้มีการส่งฟ้องคดีที่คุณปลอดประสบสุรสวดีรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยตกเป็นจำเลยนะครับ
ครับ
ในคดีทุจริต ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดในสมัยที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ วันนี้พนักงานอัยการก็นำตัวคุณปลอดประสบเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงระหว่างกันยายนปีสี่ห้าถึงธันวาคมสี่ห้านะครับตอนนั้นคุณปลอดประสบ เป็นอธิบดีกรมป่าไม้นะครับแล้วก็ได้ร่วมกันกระทำผิดกฎหมายก็คือตอนนั้นมีบริษัทศรีราชาไทเกอร์ซูจำกัดเนี่ยยื่นคำร้องขอใบอนุญาตส่งออกเสือโคร่ง พันเบกองเป็นจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะฮะ แล้วก็คุณปลอดประสบ ในฐานะอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยคือตอนนั้นเขาจะส่งไปจีนส่งไปให้บริษัทสัญญาไมตรีคอนเซ็ปต์ที่ประเทศจีน
ครับ
คุณปลอดประสบพิจารณาอนุญาตให้ส่งเสือโคร่งหนึ่งร้อยตัวออกไปได้ โดยไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดไว้
เออ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ดุลพินิจภายใต้พื้นฐานของกฎหมายและระเบียบต่างๆและไม่ปรากฏความสมเหตุสมผลในการใช้ดุลพินิจนะครับ ตอนหลังเนี่ยนะฮะปรากฏว่า ทางสมาชิกภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดของสัตว์ปีกและสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าไซเตสเนี่ยเขาก็ติติ่งมา
เออ
แล้วทางพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ส่งเรื่องให้ทางปปช พิจารณาที่สุดแล้วตอนนั้นปปชก็เลยชี้มูลความผิดคุณปลอดประสบนะครับว่ามีความผิดตามกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็ความผิด ว่าด้วยเรื่องของพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ก็เลย ให้ทางพนักงานอัยการนั้นได้พิจารณา ส่งเรื่องนี้ฟ้องต่อศาลนะครับวันนี้คุณปลอดประสบก็ไปศาลแล้วนะฮะ
อืม อืม
เนี่ยแล้วก็ ก็ทางทนายความคุณปลอดประสบวันนี้ก็ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาทเพื่อขออนุญาตให้ศาลนั้นปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
อืม
ที่สุดแล้วนะฮะ ช่วงระหว่างที่คุณปลอดประสบรอคำสั่งศาลว่าจะให้ประกันหรือไม่ประกันเนี่ยก็ต้องไปนั่งรออยู่ที่ จุดที่เป็นห้องห้องขังใต้ถุนศาลอาญา
เออ
ก็คือเข้าไปห้องนั้น
เออ อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยศาลตีราคาประกัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
อืม
คุณปลอดประสบก็เลยออกมาบอกว่าวันนี้ก็ ดีใจเพราะว่าจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองสักทีหนึ่งในชั้นกระบวนการยุติธรรมเพราะว่ารอคอยวันนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
อืม
นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเองไม่ผิด การส่งออกเสือโคร่งไปจีนนั้นก็ไม่เป็นความผิดใครคิดว่าผิดก็นำหลักฐานมายืนยันเรื่องนี้เลยว่าทำให้เกิดความเสียหายยังไงบ้าง
อืมอืม
นี่
ก็จะได้เริ่มต้นสู้กันในศาลนะฮะจากนี้ไปนะฮะ
ครับ ศาลนัดวันที่ ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานสองฝ่ายเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเมษายนปีหน้านะครับ
ครับ
ครับ
เอาละฮะสี่ทุ่มสิบห้านาทีเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ